มาวันนี้พามาชมผลงานการเพ้นท์กระถางนะครับ ตอนนี้เป็นกระถาง ที่ศูนย์อบรมบางใหญ่นะครับ เป็นกระถางที่ลูกค้านำมา ให้ลองเพ้นท์ลายไม้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นกระถางที่จะใส่บอนไซนะครับตัวนี้จะเป็น บอนไซเป็นไม้คล้ายๆไม้ตกกระถางนะฮะเป็นไม้ไม้สนนะ ฟอร์มของไม้เนี่ยก็คือจะมี ความหักความงอ มากๆหน่อยนะครับ ดังนั้น การออกแบบลายกระถางเนี่ยผมจะใช้การออกแบบที่มีส่วน งอนะฮะที่มีส่วนเว้าส่วนลึก คอนทราสต์ของสีที่มีความจัดมากๆนะครับโดยเลือกใช้โทนของสีแดงและสีดำนะครับในการตัด นะฮะเพื่อให้สีเนี่ยตัดกันอย่างรุนแรงนะครับเมื่อเวลาใส่ต้นไม้ใส่ต้นสนใส่ต้นบอนไซเข้าไปในงานของเราก็จะสวยนะครับก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับต้นไม้ที่ใส่นะ ตัวนี้ผมทำงานด้วยสีลายไม้ freehand ชุดปกตินะครับแต่เพิ่มมาหนึ่งสีก็คือสีแดงนะฮะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เราแยกขายต่างหากราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะในการสร้างเอฟเฟกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเหลือบของสีนะฮะ ไม้แตกไม้เน่านี่เนี่ยตัวนี้ผมจะผสมสีแดงลงไปนะฮะโดยปกติแล้วถ้าเราเขียนงานปกติเราจะ ไม่ใช้สีแดง แต่ตัวนี้จะเขียนด้วยสีสีน้ำตาลหนึ่งน้ำตาลสองสีแดงก็สีดำนะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้นะหลังจากนั้นผมก็จะปล่อยให้แห้งแล้วมาเติมมิติเติมเสี้ยนอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้ คืองาน ชิ้นงานตัวอย่างนะครับทำเพื่อ ให้ลูกค้าชมว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็เคลือบงาน ด้วย ระบบเรซินเคลือบบางทั้งหมดนะครับดังนั้น กระถางของเราเนี่ยสามารถนำไปปลูก บอนไซได้โดยที่ไม่ต้องมี กระถางพลาสติกอีกใบซ้อนด้านในนะครับสามารถปลูกได้เลยนะ อ่าเพราะว่า เรซินเนี่ยก็จะทนกับสารเคมีนะทนปุ๋ยยูเรียได้นะ นะครับ รายงานประมาณนี้ สำหรับท่านที่สนใจฮะคอร์สอบรมงานเขียนลายไม้ความละเอียดสูงนะฮะศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก แปด สองครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี ทักมาครับผม ใช้เวลาเรียนแค่หนึ่งวันนะครับหลังจากนั้น รับลิงก์การทำงานเพิ่มเติมอีกสิบสองลิงก์นะฮะเอาไว้ชม นะครับ ในนั้นจะ มีการเขียนลายไม้นะฮะตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับสูงนะฮะแล้วก็รวมไปด้วยเทคนิคการออกแบบนะครับสำหรับ สำหรับงาน เพื่อไม่ไม่ให้งานของเราเนี่ยรกรุงรังนะประมาณนั้นนะ ครับเรามีทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์อยากได้อยากเรียนแบบไหนทักมานะครับส่วนที่ศูนย์อบรมบางใหญ่เนี่ยเราก็เปิดอบรม ตัวต่อตัวนะครับ อืมเพราะว่าการเรียนตัวต่อตัวนี้จะได้ประโยชน์ได้ วิชาเต็มร้อยมากกว่านะเพราะว่าเวลาเรียนแบบกลุ่มบางท่านอาจจะไม่ทันเพื่อนแล้วก็ไม่กล้าถามอาจารย์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะปล่อยผ่านในบางเทคนิคซึ่งมันก็สำคัญทุกเทคนิคนะฮะดังนั้นอยากให้มาเรียนตัวต่อตัวนะ จะได้วิชาได้ เทคนิคอะไร ต่างๆเน้นๆนะเนื้อเน้นๆ ครับ กระถางใบนี้ปากกว้างสิบสองนิ้วนะฮะสูงยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ่า สำหรับท่านที่สนใจฮะนำชิ้นงานมาให้ผมเขียนที่ศูนย์อบรมบางใหญ่ก็สามารถ เอามาได้นะ ผมคิดราคาเขียนนะฮะเป็น ตารางเมตรนะครับหารหารหารด้วยตารางเมตรนะ ปกติถ้างานงานรับเหมาทั่วไปเนี่ยผมคิดราคาเริ่มต้นที่หกร้อยห้าสิบต่อตารางเมตรนะฮะ หกร้อยห้าสิบก็ ถ้าถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้แล้วก็คิดเป็นตารางเซนติเมตรครับ ก็จะได้หกร้อยห้าสิบหารด้วยหนึ่งหมื่นนะ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า เมื่อหาพื้นที่ของกระถางได้เท่าไหร่ก็นำมาคูณ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ก็จะได้ ปริมาณ เงินที่ต้องจ่าย นะครับ การันตีความสมจริงนะฮะแล้วก็ความทนทานนะในระดับ สูงนะ จะได้งานประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เติมมิตินะครับหลังจากเติมมิติเติมเสี้ยนเติมนั่นนี่ก็จะมีความสมจริงมากกว่านี้นะ การตบหน้าไม้เป็นงานผมคนทุกท่านให้ความสนใจครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะฮะ ก็จะเอาอะไรดีๆมาฝากครับสวัสดีครับ